รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นสวัสดีครับ ต้อนรับนะครับน้องๆ และก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับเข้าสู่รายการเดียวในประเทศไทยที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีกับ Admissions on Air ครับที่ตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าวันนี้ครับมีทั้งพี่ก้าวพี่นัทแล้วก็พี่นัทเนี่ยพกกุญแจดอกที่ 2 หรือว่า Key to You มาฝากน้องๆกันด้วย นอกจากนั้นข่าวทางการศึกษาในวันนี้นะครับต้องบอกว่าใครเรียนดีมีเฮจะเฮเรื่องอะไรนั้นนะครับไปติดตามกันเลยในช่วง Ad ขับขยับข่าว น้องๆครับน้องๆครับคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตเปิดรับตรงนะครับโครงการ Student for ASEAN จำนวน 200 คนด้วยกันครับสาขาที่เปิดรับนะครับน้องๆมีมากมายเลยถ้าเกิดใครทั้งรักธรรมชาติและก็รักเรียนต้องฟังทางนี้เลยเพราะว่าคุณสมบัติเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะฟิกเหมือนกันนะครับน้องๆต้องเป็นน้องๆที่อยู่ชั้นม.6 นะครับแล้วก็แผนการเรียนเนี่ยเป็นวิทย์กับคณิตและก็ศิลป์คำนวณครับแบบใดก็ได้นะฮะแล้วก็มี GPAX ไม่ต่ำกว่า 2.5 GPA ครับวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 2.25 นะครับน้องๆส่วนผู้ที่จะสมัครสาขาธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์แผนการเรียนศิลป์คำนวณใช้ GPA นะครับเฉพาะคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2.25 เท่านั้นครับสำหรับการคัดเลือกครับจะพิจารณาจากผลการเรียนเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าใครเรียนดีเนี่ยมีเฮสามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.entrance.psu.ac.th ครับและเปิดรับสมัครแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 13 มกราคมครับผมเอาล่ะเรื่องราวดีๆจากพี่นัทกำลังรอเราอยู่สำหรับช่วงหน้ากุญแจดอกที่2 Key to You คืออะไรติดตามกันครับ กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้ครับผมซึ่งจะมาพบกับวิทยากรที่สุดชิคสุดคูลชิคด้าว้าวๆมากๆนะครับพี่นัทยาเพชรวัฒนานั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องก้าวสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยพี่นัทเขามีกุญแจดอกที่2มาแล้วใครที่ยังค้นหาตัวตนตัวเองไม่เจอนะครับว่าจะไปทางไหนดีดอกที่2ดอกนี้อาจจะช่วยไขให้กระจ่างขึ้นก็ได้
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของ Key to You
ครับ
กุญแจไขสู่มหาวิทยาลัยนะคะการที่จะไปไขหาคณะในฝันเนี่ยนะคะมีอยู่3ขั้นตอน
ครับ
ขั้นที่1คุณต้องไปงาน Open House เขาก็จะมีการจัดโชว์โอ้โหพาคณะโน้นคณะนี้มาแนะนำให้เรารู้จักนี่คือด่านที่1ด่านที่2คุณจะต้องไป
อืมใช่ใช่
U Tour U Tour ย่อมาจาก University Tour
อืม
ก็คือไปทัวร์มหาวิทยาลัยบางคนสงสัยเอ๊ะมันต่างกันยังไงพี่
ครับ
Open House ก็ไปทัวร์
ใช่
อ้าวแล้วยังมี U Tour อีกตกลงพี่นัท
จะทัวร์อะไรกันเยอะแยะ
พี่นัทจะละเมออะไรเนี่ยบ้าการท่องเที่ยวขนาดนั้นหรือต่างกันนะคะถ้าพี่ก้าวไปงาน Open House
ครับ
เขาจะจัดงานเขาจะปั้นสิ่งที่เขาอยากโชว์ให้พี่ก้าวเห็น
อ๋อ
มันคือการประดิษฐ์ขึ้นมาโชว์
นึกออกครับนึกออกครับ
แต่ถ้าไปทัวร์ด้วยตัวเองแบบไม่มีการจัดโชว์คุณจะเจอของจริงของมหาวิทยาลัยนั้นพี่เป็นคนที่เวลาที่พี่จะเลือกคณะนะพี่จะไม่ชอบไปตามงานที่เขาโชว์
อ๋อ
เพราะว่ามันถูกประดิษฐ์ถูกแต่งแต้มถูกจัดสร้าง
แต่พี่นัทจะไปช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองที่ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
ถูกต้องค่ะช่วงนั้นอาหารจะเพียบเลยนะ
<laughs> อะไรพี่
กลิ่นธูปมา มีคนเรียกเราเต็มไปหมดเลย
ไม่สิก็ไปช่วงที่แบบว่าเขาไม่ได้มีงานอะไรเป็นพิเศษ
ใช่แล้วจะไปได้ยังไงนะคะมันไปได้ค่ะอย่างสมมติอย่างตอนที่พี่นัทเลือกคณะเข้าคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนพี่ก็ไปที่คณะวารสารเลยไปดูซิว่าวันที่เขาไม่มีโชว์เนี่ยพี่ๆวารสารเขาทำอะไรกัน
ครับ อืม เออ
เขาเรียนกันก็บางทีก็แบบเหมือนไปนั่งฟังเขานินทาสถานการณ์บ้านเมืองรายการโทรทัศน์ทีวีแล้วก็อ๋อมุมมองของพวกเขาเป็นแบบนี้นะ
อื
ไปเท่าที่เราสามารถไปได้ยิ่งบางคนมีรุ่นพี่ที่เราไปเจอเขาจากงาน
ม ครับ
Open House นั่นแหละลองสานต่อกันดูซิว่าเฮ้ยถ้าหนูอยากไปสัมผัสคณะพี่ไปดูเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเพราะว่าบางทีคุณไปงานที่เขามีการจัดโชว์จัดแสดงมันก็เหมือนเป็นงานงานหนึ่ง
เออ ครับ
เป็นอีเวนท์ที่ทุกคนแบบประกอบสร้างความสวยสดงามงดใส่ลงมาให้คุณคุณก็มโนไปว่าคณะนี้มันจะต้องแบบอลังการงานสร้างแบบนั้นแต่วันที่ปิดงานวันที่เขาเก็บของแล้วมันไม่มีบูธมันไม่มีการจัดงานแสดงแล้วเป็นคณะธรรมดาบ้านๆมันใช่ตัวเราไหมเป็นแบบธรรมชาติที่คุณจะต้องเจออยู่ตลอดทั้ง4ปี5ปีหรือ6ปีแล้วแต่ว่าหลักสูตรที่คุณจะเรียนก่อนที่พี่จะเลือกคณะเนี่ยพี่ลองเข้าสถาบันนี้โอ้โหเข้าไปแล้ว
อ่าฮะ ใช่แล้ว ครับ อืม
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่งคืออะไรไม่วิ่งพี่
แบบมันไม่มีเส้นไฟฟ้าวิ่งเข้ามา
มันไม่รู้สึกก็มีมดไต่ยิบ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 ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะมันมีผีเสื้อบินในท้อง
โอ้โห
มันรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่มีแรงจูงใจไม่มีแรงดึงดูดว่างั้นเถอะ
ไม่เป็นไรเลือกคณะเดิมไปอีกสถาบันหนึ่งพอเดินเข้าไปปุ๊บมันก็ไม่ใช่อ่ะไปยืนอยู่หน้าคณะนึงแบบเฮ้ยมันไม่วิ่งอ่ะ
เออ เหมือนเรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ยใช่ไหม
ถูกต้องแต่พอเราเจอคณะที่เราจะเลือกจริงๆปุ๊บ
ครับ
พี่ก้าวไปยืนอยู่หน้าคณะนั้นบึ๊บโอ้โหมันเหมือนมีแรงดึงดูดดึงดันเข้าไปกับป้ายชื่อคณะนั้น
เพลงแบบว่าซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นมาอย่างนี้
ถูกต้องมันจะวิ่งเข้าไปกระแทกกันปัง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 โอ้โหแล้วมันจะแบบมีมดยิบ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 พอก้มดูเหยียบรังมดแดงจริงๆด้วย
เออ
เราก็ต้องเปลี่ยนที่ยืนนิดนึงแล้วก็สะบัดหน่อยแล้วก็แบบเฮ้ยเฮ้ยมันยังยิบอยู่
เออ เออ
เฮ้ยมันยังยิบไม่ม รังมดแล้วอ๋อไปก้มดูมดตัวเดิมยังไต่อยู่อ่ะเราก็จัดการเอามันออกไปก่อน
ครับ <laughs> เราออกจากเรื่องมนต์แล้วไปเข้ามหาลัยเลยได้ไหม
โอเคเข้าเรื่องเลยนะก็คือว่าเราก็รู้สึกว่ามันยิบยิบยิบไง
ครับ
มันก็สามารถทำให้เราเลือกคณะได้อย่างชัดเจนแล้วก็ง่ายดายยิ่งขึ้นนะคะแล้วสุดท้ายค่ะไปเขาเรียกว่าเป็นคอร์สทัวร์
อืม คอสทัวร์
ไปทัวร์หลักสูตรอุ้ยคณะหน้าเข้ารุ่นพี่ชอบเลยไปเปิดเข้าเว็บไซต์ดูหลักสูตรชื่อรายวิชา
เออ
เกลียดทุกวิชาอย่างเงี้ย
อืม <laughs> คำนวณมาหมดเลยอย่างนี้เลย
เกลียดมากอยากเรียนคอมโอ้ชอบอุ๊ยฉันชอบคอมมากเลย
เออ
พอเข้าไปเรียนปุ๊บเจอฟิสิกส์เจอแคลคูลัสเจอสถิติเจอคอม
เออไม่คาดคิดไง
คอมมีอยู่3ตัว อีก
ได้แต่คอมอยู่3วันที่เหลืออยู่แต่หนังสือ
คอม A 3ตัวเลยที่เหลือ F A A ไม่ได้ดิ F dog dog บวกเงี้ยรอดไหมอ่ะ
เออ ไม่ไหวนะครับน้อง
มันไม่รอดนะคะต้องเข้าไปดูก่อนว่าคณะที่เราสนใจเนี่ยที่เราคิดว่ามันใช่เนี่ยรายวิชาเขาเรียนอะไรพอเราไปดูปุ๊บเอ้ยชื่อมันโอเคนะน่าสนใจยิ่งสมัยนี้มี
ๆอืม ครับ
search ง่ายสมัยพี่ไม่มีเขียนชื่อวิชาเงี้ยเรียนอะไรอ่ะ
ใช่ สมัยพี่นัทก็นู่นน่ะ40-50 ปีที่แล้วนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่นัทบอกต้องหาข้อมูลให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรของที่นั่นเป็นยังไง
มันก็เกินไปพี่ก้าวมันก็ไม่ขนาดนั้น ใช่ ถูกต้องค่ะนี่คือกุญแจดอกที่2ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะแล้วลองไปพิจารณาดูนะคะทั้งงาน
อืม
Open House งาน U Tour รวมไปถึง Course Tour ลองดูว่าคุณเจอตัวเองจากการค้นหาคณะในฝันเหล่านี้หรือไม่ลองนำไปใช้นะคะกับแนวของนัดในการแนะน้องค่ะอุ้ยยังทันเนี่ยอุตส่าห์รีบ
แนะนำครับ <laughs> ผมเก่งผมซ้อมมาอย่างดี
โอ้อุตส่าห์ไม่แบบว่าไม่ส่งสัญญาณก่อนนะเนี่ย
วันนี้นะครับขอบคุณพี่นัทมากๆขอบคุณครับน้องๆครับยังมีกุญแจอีกหลายดอกให้น้องๆเนี่ยลองนำไปไขดูอาจจะต้องมีสักดอกแหละ
ยินดีค่ะ ต้องมี
ที่ตรงกับน้องๆนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันได้ใหม่อ๋อแล้วก็ตอนนี้ความเคลื่อนไหวของสรุปเข้ม13โอ้โหสั่นกระเพื่อม
ค่ะ โอ้โหคึกคักมาก ถูกต้องค่ะ
เลย นะครับติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook CU Radio สำหรับวันนี้พี่ก้าวพี่นัทต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ